เลยเนาะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มีเทอร์โบและเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าโปรโมชั่นเดือน สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ ราคานะคะ มือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ร้านกว่านะคะ ร้านเราไม่ขายค่ะ ร้านเราขายที่ รถที่โบจะนำมารีวิววันนี้นะจะบอกว่าทั้งทรงนะภายนอกภายในนะสวยสปอร์ตนะคะ ขวัญใจวัยรุ่นทุกคนแน่เลยกับคันนี้ค่ะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะคะ คันนี้มาในสีดำดุๆสวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ มีพร้อมแบบเตือนกันชนข้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวโบนะคะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเนาะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มีเทอร์โบและเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ จะบอกว่าเครื่องยนต์ยังดูใหม่สวยกริบแน่นอนมาร์คสีแต้มสีจุดเดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะให้มากับล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กของ Honda นะคะ อยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ กับชุดแต่งรอบคันกันไปเลยกับ Moduro นะคะ คันนี้โอ้โหจะบอกเลยว่าสวยครบจบแน่นอนค่ะ คันนี้นะก็คือเข้ารถนะคะ ด้วยระบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ คือก่อนที่จะมีแบบระบบตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ระบบ keyless เนอะจะบอกว่าระบบความปลอดภัยเขาก็มีสังเกตถ้าเรานะ แบบว่าออกห่างตัวรถระบบแบบช่วยแบบกันลืมคนแบบล็อกรถอย่างนี้เองแล้วห่างตัวรถไม่เกินห้าวินะคะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติให้เลยค่ะ ไปชมในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โครงสร้างนะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งเลยนะคะ รถที่ร้านเรานะคะ ไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมเลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตเห็นไหมคะยังสวยๆแบบนี้เลยนะแกะมันให้สุดๆกันเลยนะคะเพราะบางที่อย่างเงี้ยถ้าเราแกะครึ่งนึงอย่างเงี้ยบางจุดอย่างเงี้ยอาจจะมีการทำสีหรือมีการชนมาเราไม่เห็นนี่เราเปิดใจแล้วแกะกันให้สุดๆตรงนี้เลยดูจากนี่หัวน็อตนะคะตุ้มฝาประตูนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนี่สติกเกอร์นะคะ ก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้กันเลย ไปชมของประตูบานถัดไปกันบ้างค่ะ โมเชื่อนะคะว่ายังไงนะคะ รถที่ร้านเรานะคะ แกะออกมานะคะ ยังไงเม็ดอาร์ตสวยๆคมๆแน่นอนดูได้เลยเห็นไหมเม็ดอาร์ตสวยทุกจุดแบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะคะตัวนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี ใช่ไหมนี่ไฟด้านหลังเขานี่นะเป็นโลโก้แบบนี้เป็นตัว C สวยๆนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี จะบอกว่าคันนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ เต็มระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะคะ หรือไฟท้ายให้นั่นเอง แล้วเป็นไฟแบบว่าเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยอ่ะก่อนที่จะห้องสำหรับตัวนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วห้องเก็บสัมภาระของเขานะก็ถ้าให้โบดูนะก็จริงๆแล้วสามารถใส่กระเป๋าเดินทางนะใบใหญ่ๆแล้วเราเอียงเข้าไปแล้วตั้งได้สองใบกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงเรามีให้เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวโบนะคะพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างในบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะโบก็อยู่ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งคนขับนั่นเองค่ะ จะบอกนะทรงเบาะนะคะ ก็คือแบบทรงแบบ racing มากๆทรงเบาะเหมือนเบาะรถแต่งอะทุกคนแล้วคันนี้นะเบาะไฟฟ้าให้คู่หน้าด้วย แล้วก็จะบอกว่ากระจกนะคะออโต้ให้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างๆคนขับนะคะล็อกรถได้ทั้งฝั่งคนขับและที่นั่งคนขับจะบอกว่าคันนี้พิเศษจริงๆเลยนะแล้วก็นี่มีทั้งระบบการเลื่อนไถลนะคะ เตือนการชนด้านหน้าเตือนออกนอกเลนนะคะคันนี้เป็น push start ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่พวงเลยหุ้มหนัง multifunction นะคะก็ตรงนี้เอาไว้เล่นกับหน้าจอนะคะเป็นแบบ one touch ให้ด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบพวก cruise control ให้นั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะไป ข้างหน้าตรงนี้นะขอโชว์ระบบตรงนี้นี่ก็คือ Honda Lane Watch ค่ะทุกคนนี่ก็คือแบบช่วยเตือนมุมอับสายตานะคะ จะมีฝั่งด้านซ้ายด้านเดียวนะคะ คือจริงๆแล้วคนเราจะมองมุมอับสายตาไม่ได้นะคะ ก็คือเราจะมองด้านขวามากกว่าอยู่แล้ว เรามีด้านซ้ายให้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยได้เหมือนกันเลยค่ะ และมี Paddle Shift ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่เลขไมล์คันนี้นะคะ น้อยมากๆอย่างที่โบบอกเลยก็ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่านั้นเองนะคะ ก็คือรถ สอง ปีนะคะ ใช้งานก็ตกเฉลี่ยที่โบบอกว่าปีละ สามหมื่น ซึ่งเจ้าของรถนะคะ ดูแลน้องดีมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวโบปิดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะก็อย่างที่หน้าจอนี้ทั้งว่าระบบนำทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Siri ได้ด้วยนะเผื่อแบบใครขับรถไปตอนกลางคืนแล้วรู้สึกเหงาๆนะคะ เอาไปคุยกับ Siri ได้เลย และนี่แอร์นะคะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ก็คือแยกโซนให้นะซ้ายขวานะคะ มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดนี้ด้วย มีโหมด Econ นะคะ เบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อย แล้วก็ auto brake hold ค่ะ แล้วก็หาที่สายชาร์จอยู่ใช่ไหมว่า power outlet อยู่ตรงไหนนะ ดีไซน์คันนี้ก็คือสวยมากๆนะโบชอบมากๆ นี่คือมันจะหลบมุมอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ ทุกคน ตรงนี้จะมี power outlet นะคะ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ก็มีสายแบบเชื่อมแบบ ยู เอส บี ตรงนี้ให้ด้วย ก็คือจริงๆแล้วว่าเรื่องของการเก็บสายเขาก็คือแบบขึ้นชื่อเหมือนกันนะเพราะความเรียบร้อยเต็มที่เลยนี่ก็เป็นแก้วนะคะ นี่เป็นช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เป็นช่องเก็บของจริงๆ ถ้าเราไม่ใส่ใส่ตรงเนี้ยไม่ใส่ของก็ใส่แก้วน้ำได้ถึงสองแก้วด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่หลบมุมอีกอันนึงนี่ นี่ที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ก็คือครบครันจริงๆจากเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะโบก็อยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ จะบอกว่าถ้าสำหรับตัวโบเองนะโบว่านั่งสบายนะคะ ในความสูงของโบนะแต่ว่าถ้าสูงกว่าโบนิดนึงก็ก็ได้อยู่อะโบว่านะไม่น่าจะเกินเท่าไหร่เพราะโบเคยเห็นแบบว่าคนที่สูงร้อยเจ็ดสิบมานั่งก็คือไม่มีปัญหาแล้วก็พิงสบายแบบนี้นี่แล้วก็มีตรงนี้นะคะที่วางแขนซึ่งแบบมันกำลังวางแขนพอเหมาะแล้วก็ตรงนี้นิ่มมากๆเลยทุกคนแต่คันนี้นะก็ระบบเรื่องความปลอดภัยนะก็อย่างที่บอกเลยว่าเตือนออกนอกเลนนะคะการลื่นไถลนะแล้วก็จะบอกว่ามี Honda Lane Watch ด้วยแล้วคันนี้ Airbag นะคะให้ถึง หก ลูกกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของราคาและโปรโมชั่นกันค่ะ
และสำหรับก่อนที่จะไปถึงราคาและโปรโมชั่นนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะเหมาะได้เกือบทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะวัยรุ่นวัยทำงานนะเช่นตัวโบอะวัยทำงานนะคะอายุประมาณนะยี่สิบแปดนะคะโบก็ว่าตัวเนี้ยก็เหมาะกับโบเหมือนกันนะจริงๆโบก็แอบชอบนะเพราะว่าคันนี้นะเป็นเครื่อง พันห้าร้อยซีซีนะคะเป็นมีเทอร์โบก็คือเป็นเราๆก็คือขับเหมือนว่าขับเครื่อง สองพัน กันไปเลยทีเดียวนะทุกคนแล้วก็คันนี้นะพูดถึงราคากันบ้างดีกว่าค่ะราคานะคะมือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ร้านกว่านะคะร้านเราไม่ขายค่ะร้านเราขายที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะกับโปรโมชั่นเดือน สิบเอ็ด แบบนี้นะคะออกรถ สิบเอ็ด บาทผ่อนฟรีปีหน้าค่ะขับฟรี เก้าสิบ วันแล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งฟรีประกันเครื่องเกียร์นานสองปี เจ็ดหมื่น โลนะคะถ้าอยากมาดูนะคะมาดูได้ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะมาไม่ถูกยังไงนะคะติดต่อตามที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะวันนี้นะคะโบกับตัวนี้นะคะคือน้องตัวแดงสปอร์ตนี้ไปก่อนค่ะ